มาพี่น้องสดแกงหน่อน้ำกัน
อืม
กินข้าวพี่น้อง
มามาพี่น้องมา
คลิปนี้กินได้คลิปนี้บริจมเลย
บ่อันนั้นนักเขาอันนั้นนะเขาจะพงหัน
คอยจกให้
เออใครแน่ขึ้นไปแล้วชุกจะดอก
คลิปก็มีคอยถ่ายจกให้คักแน่
ยังบ่ได้เบิ่งคลิปเจ้ามาติ เฮ็ดเรียกมืดมือ
เดี๋ยวจะคอยให้เรามาจกกระติบเขา
งานเห็นบ่ ใครคือการเบิ่งแต่เล็บมือกูก็
เบิ่งเล็บมือนี่คือพี่ปอบ
คือพี่บอก เหมือนเว้าเราได้เว้าความจริงได้เหมือนบางจริงอ่ะ มาบูลลี่ผู้ข่อยได้มัน เรื่องจริงได้ โอ้ย
อืม
ไม่ยักกันนะ
แม่
ไม่ยังก่อนนะ ลืมแล้ว
อย่าเล่น
เอาเมกอ่ะอ่ะมากินข้าวอ่ะ
ข่อยตีเจ้าไร นี่นี่กินแกงหน่อนี่เอา
ข้าวปูแซ่บๆนะ
อืมอืม เอา เบิ่งเบิ่งมันหาลายเจ็บนะมันยืนซื่อๆมันบ่ยืน บ่กินกระยาเด้อ
แม่มันสิพลาดเลยแม่เอ้ยดื้อ น้ำปูมา บ่มักเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอิ้นอุ่นน้อยมาแกงสิแหละเพิ่นคือสิยาก
อืม
เดี๋ยวเอิ้นเจ้า
เห็นเสียงห้องวุ่นวาดวุ่นวาดอยู่เนาะ อันนาอยู่ข่อยคิดอยู่ว่าอืมเพิ่นสิเฮ็ดบ่แกง
จักหน่อยบ่จักหน่อยมึงหาบ่กูเลยบ่ได้กินง่ายดอกว่ะ ถ่ายอ้น น้ำยากลูกมัน
อะเลมาส่งน้ำบ่
หึ
รถอะเลมาส่งน้ำ
ปล่อยกูบ่จักลูกหลาน
อืม บ่อยากสะอาดปานใดเด้อ น้ำเรือเราหายทุกคืนบ่
จักเลย
เพิ่นบอกแล้วอะไรที่อันนายอันอย่าเอาน้ำเรือหายข่อยได้ข่อยว่า
แม่เบิ่งเบิ่ง ไม่เสะอยู่ใส่บักเบิ่งตีบ่
เอามาแส่มาเอามาแส่มาดื้อเด้อดื้อเด้อ บ่ได้อืมอืม
เย็ดแม่มันเนาะ
ผมถึงเข้ามาแล้ว
อืม
อืม
มึงอยากเจ็บบ่
สมน้ำหน้าคนขี้ดื้อ ห้ามดื้อ
ไม่หีบได้นี่
ดื้อแล้วบ่เข้าข้างได้ อืม
อืม
บอกมาจี้รถเรื่อง
ไม่หีบได้นี่ไรเจ็บเท่าไหร่
โอ้ย่านได้เพิ่นก็นอนเนาะ ย่านได้พี่น้องได้เพิ่นก็ได้
อืมแบบเลย เนาะ
มันธรรมชาติ ธรรมชาติหยัง เขาจะมาขังไว้นางรุ่งไว้เนาะ
อืม
มันกินเราค้างไว้แล้วเลยบ่
จะมาเรากินนั่นล่ะ
อืม มีอยู่เด้อข้าวเหนียวเพื่อนข่อยเด้อ มีข้าวเหนียวหลายเด้อเดี๋ยวสิแบ่งมา
อืม แบ่งไปสั่ง
แบ่งมานางลุงกิน
ให้เราไปจกเอาหมดนะ
อืม ห้ามซื้อได้บักหลายอยู่ในเฮือนเลยจ้ะ หนึ่งได้มือ
อีอ้นมาจัง บ่แม่นเนาะ กินข้าวเด้อล่ะ
มาเลยกินข้าว
กินข้าวลูกพี่
แล้วเจ้าซื้อแล้วบ่นี่เอาเลยฮะ
เป็นหน่อไม้
อยากนำเด้ ป้าเจ้าจงไว้ให้ข่อยว่านี่แม่นเด้นี่โอ
ลาเออแม่นแม่นนั่งนั่งนี่
เอาได้ไหมมานั่งนั่งนั่งไหม
้
นั่งนี่
เอานี่
เข้ามานั่งรถ
อันนั้น
อ้ายยังเอา
พอไม่เฒ่าเลยเอาป้าเด้อ
ยามใดสิออกเงินกู้ให้นะเดียว้นี้
มามาโอ ยเอ้า อยู่ดีมีแห้งก่อน
อยู่ดีมีแฮงก่อนว่าซั่น
เอาเพิ่น ยามหนึ่งจะจำเป็นหยัง บ่อยู่ดีมีแห้งบ่
อืมอะไรเนาะ
อืม
ก็อยู่อยู่
เอาเนี่ย
ฮะ
บ่มีเงินจ่ายค่าน้ำได้ไหม
อืม
ก็มันงาม
หลายกระตุกบ่เฮือนข่อยนะ หากระตุกอันให้แน่เด้อดีๆให้แน่เด้อเลยเด้อ
ๆอืม
อันนั้นมันก็เจ้าเหยียบเบิ่นบ่
หึ
ลูกน้องเจ้าน่ะบ่ได้เหยียบบ่ได้หายน้ำก็เกินนั่นบ่
บ่บ่ อะไรเขาเฮ็ด
กินได้ไหม
ถามไปถึงจำนวนได้ข่อยก็ได้
บ่
ทางจะถือปแรงเลย
ถามตัวทีบตัวแดนเนาะไอ้เล่เนาะ
เรียกคลำคำแขให้อยู่ไหนกัน
แสงอาทิตย์นี่หรือชายที่ได้สัญญาวันใหญ่ก่อนชกวันลุมพินี
ທ່ານເຄີຍມີບັນຫາເລື່ອງຜົມ ຫຼືເລື່ອງໜວດເຄົາຈັດຊົງຍາກບໍ່ ຢາກໄດ້ຕົວຊ່ວຍທີ່ຄົມກິບ ຕ້ອງນີ້ເລີຍ
น้ำนี่บ่ว่ายามแล้งยามฝนยามหยังก็ได้ขายตลอดกาลเจ้า
อือคนน่ะมันขาดน้ำบ่ได้นะ
ฝนตก
ยามร้อนแฮ่งขายดี
คนในเงินบัดตำรวจบัดคนไปนำบัดกองหลอนไปนอนป่านอนดง
อืม
แม่นบ่
เออเขาเขาบอกกันอยู่ดิเขาว่าเฮ็ดบ่ถูก
มันก็ต้องแบ่งแบ่งกันได้เนาะ
อืมต้องให้เขา
น้อง
สามตุก
แล้วกระตุกมาเฮือนข่อยนะ
ฮะบ่ทันเบิ่งซ้ำ
นับแล้ว เบิ่งละท่ายเบิ่งเด้อ
แต่ใช้ถุงใส่สบู่แบบนี้นะคะสบู่ก้อนเล็ก
ถ่ายอันนั้นส่งมาเด้อ
โดยโดย
ก้อนน้อย
มันสิโอนดอกเงิน
ศาลอาญาจีนลงโทษประหารชีวิตสมาชิก
เอากระตุกดีๆให้ได้อะไรเอ้ย
โดย
สิบเอ็ด คนของตระกูลมาเฟียชื่อดังที่ดูแลศูนย์สแกมเมอร์หลาย
งามคือเจ้าหั่นแหละ
เจ้า
แห่งในพม่า ตาม
นั่นล่ะ
คันเป็นลาวเนาะ
รายงานสำนักข่าวบีบีซีอ้างอิงสื่อมวลชนแห่งรัฐของจีน
ถ้าพวกโซล่าบางหลวงนี่จักสิมีบ่อนขายใช่
ความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า
ตายอั่งเบิด
บ่อันน่ะเวียดนามบ่อันน่ะ
ปักกิ่งกำลังจริงจังจัดการอย่างเด็ด
จีน จีนก็เริ่มแล้วเด้ เริ่มเด็ดขาดเลย จีนมันเฮ็ดแต่ละแต่ละอยู่แล้วพลเมืองมันหลาย มันอย่าให้มันตายเบิดเด้
โอ้
<laughs> มันยังน้อย
มันจังน้อย
เออ
โอ้ ว่าบ่ได้อีต้นเขาเนาะ
อ้าวก็อีหลีหั้นแหละให้บอกยาผลิตยาบอกยาบ้าเข้ามายา คุมื้อนี้มันเฮ็ด ยาเคบ่ยาหยังคุมื้อหยังก็หยังกาแฟบ่
อืม
มันก็บอกอยู่ยาบ่ดีเด้อมันก็บอกมันบ่ได้ตั๋วเออพอได้กินมันตายนะพอได้ยาอายุ
เออ
เอาแล้ว
น้อยก็กิน
อืม
ว่าในนั้น
อ่ะมันก็บอกเลย มันบ่ได้ตั๋ว
เอากินน่ะไม่แกงงอน
บ่อิ่มแล้ว
ชดนะก็
ใจ
แซ่บเลยอะไรเออ
แซ่บนะแกงอันนี้ครับโอ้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 
ดูเลย
ขอบใจขอบใจ
ใจแล้วกัน
เบิ่งเด้ออนาถายคอยเบิ่งเด้อเอาก็เอาเอาอันดีๆให้แน่เด้อ บ่บอกก็บ่ได้แล้วเพิ่นจะเริ่มจะกระตุกแบบห่างๆให้เฮาเนาะ
อืม มันใหม่เลยบ้างของคน
เฮือนข่อยมันหลายเฮือนเจ้าผัดสามกระตุกนี่ เพื่อนข่อยถือฟ้าเจ้าเทื่อละสิบผู้ใดข่อยเอาเอานำเรา หรือว่า อนาแถวเนี่ยข่อยเลยเอาหลายกว่าหมู่ เนาะ
อีอ้นเอาหน่อยก็มึง
มันจะกระตุก
หาบ่มันเอา สี่บ่
หาด้วยสิ สี่กระตุกกันมันเนาะ
จักมีแต่ น้ำมันขาดมันก็มาเอาเพื่อนคอยตลอด
เฮือนมันผัด เฮาก็บ่ได้ไปเฮือนอัน บ่ได้ค่อยไปคนบ่ค่อยไปแล้วบ่เปลืองเฮือนข่อยแล้วก็เฮือนเจ้า
คน เปลืองน้ำ
ดุเนาะอ้นเนาะ แขกมาล้นเฮือนมึงเถอะกะ น้ำก็เปลืองเปลือง เบิ่งอ้นว่า น้ำก็เปลืองข้าวก็เปลือง สิจกเอาข้าวอยู่เฮือนจะหน่อย
อืม
น้องลูกมา ข้าวบักกะลากระติบบักใหญ่หนึ่งมัน มันฮ้อนเลยหั่น เรากินกับปิ้งเรา หอมผักกระแยงเนาะ
แกงอยู่นี่ธรรมชาติแซ่บ
โอ้ยกินข้าวหลายเด้อมื้อนี้เนาะ
อืม มันเบิดแล้วนะ แข็งใส่กระปูจ้ะ หักมันอยู่
เริ่มที่มันแล้วเดือนหน้าก็มัน แซ่บเลยเดือนหน้านี่ก็ ทั้งกบทั้งกระปูและมันมันเนาะ คันเขียดกับไข่แล้วเขาเดือนสิบสองเขียดไข่แล้ว เขียดไม่ไข่แล้ว
ไปงัดเขียดเนาะ
อืม งัดอยู่ในเหือบเนาะ เกิดเขาคำ เล่นคุบ น้องนั้น น้องนัดบริอยู่เรือนมัน หมู่เพิ่นสิไปเรียนอยู่เวียดนามเพิ่น เพิ่นอัน อันเพิ่นฉลองกันบ่หมู่เพิ่นฉลองไปเรียนอยู่เวียดนาม ลูกเวียดเกี่ยว พ่อแม่เขาค้าขายได้น่ะมีทุนให้ลูก ไปเรียนเวียดนามพุ่น
มันขึ้นกับผู้อยากเรียนนำ
อืม
ลูกผู้อยากเรียนรวยปานใดมันก็บ่เรียน
แม่นแม่น เรียนอันหยังก็เรียนแพทย์หรือว่าเรียนหยังมาอยู่เวียดนาม หมู่เรา หมู่น้องนัดพี่น้อง ไปเรียนเวียด เฮาเนี่ยบ่มีเงินส่งลูกของ ของคนเนาะ
บ่มีหรอก
บ่มีดอกคน มีแต่อยู่
จักสิฮอดขั้นใดข่อยก็ดิ
มันจะอยู่ประเทศลาวเฮาเหรอ
ตามแฮงข่อยเนาะ
ทำแห้งเฮาเลยเนาะ อยากในปากในคอนี่ครับ
ไปต่อบ่ได้แล้วก็จบอยู่กัน
ค้าขายเอา เป็นหยังเด้เฮาเลยจ้ะ
แม่เต็มเช้าเต็มเบิ่มเต็มเบิ่มแล้วค่ะ เพื่อนหนึ่งเขาให้แม่กิน
หาเงินเนาะ หาเงินเฮ็ดเฮ็ดเวียกในบ้านเฮานี่นะ เงินเดือนหลายอยู่
ทำงานโรงงานนะ
สี่ห้าล้านเออ
ทำงานโรงงานน่ะหลายอยู่ จบมาเจ็ด
อืม
หาหกล้านอยู่
หลายบ่ ดีเลยฮะห้าหกล้าน
เอาเงินโอเงินหยังเนี่ยอืมจบเต็มดักเลย
เอาอะไรพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วบัดนี้ฮะเมียนก่อน
ไปแล้วน้องเอ้ย